ความคุ้มค่ากลับมาอีกครั้งกับร้าน JB Top Up ร้านบริการเติม Robux ที่คุ้มค่าที่สุดในเวลานี้ ด้วยระบบการเติม Robux ที่ไม่เหมือนใคร เติมแล้วได้พรีเมียมฟรี หากคุณมีพรีเมียมอยู่แล้วก็สามารถที่จะเติมได้อีก เติมได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อเดือน บอกเลยว่าเจ๋งมากๆ เท่านั้นยังไม่พอ ราคายังถูกแถมส่งไวภายใน หนึ่งถึงสามสิบ นาทีเท่านั้น สนใจใช้บริการสามารถ search Facebook JB Top Up หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยในวันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Punch Simulator ชื่อ map ที่เรียบง่ายก็มากับคอนเซปต์ที่เรียบง่ายอีกแล้วครับ ฝึกฝนและแข็งแกร่งขึ้น ชกคนอื่นเพื่อชัยชนะ เปิดไข่เพื่อหาสัตว์เลี้ยง และสะสมถุงมือมากกว่า สี่สิบ แบบ คอนเซปต์ของเจ้า map นี้เนี่ยถือว่าเรียบง่ายมากๆฮะ แต่สิ่งที่ไม่คลาสสิกนั่นก็คือจำนวนผู้เล่นครับ คนเล่นปัจจุบันณตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่น คน เขามาเล่นอะไรกันไหนลองเข้ามาใน map สักหน่อยฮะ มาดูซิว่าเขามาเล่นอะไรกัน สองหมื่น กว่าคน โอเค นี่ดูเหมือนว่าจะเป็นอัปเดตที่เพิ่งจะอัปเดตเข้ามาฮะ และต้องบอกก่อนนะครับว่านี่ไม่ใช่ map แนวใหม่นะครับ นี่คือ map แนว Arm Wrestle Simulator เลยก็ว่าได้ แต่ผมคิดว่า สองหมื่น คนที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้น่าจะกำลังทำภารกิจเพื่อรับเจ้า Free Limited ยู จี ซี ฮะ อันนี้ได้เป็นสิ่งที่ผมสนใจมากๆ แต่ว่ามันเหลือแค่ สองร้อยสี่สิบห้า ชิ้นเท่านั้นฮะ มันแจกแค่ แปดพัน ชิ้น และตอนนี้เหลือแค่ สองร้อยสี่สิบห้า ในคลิปนี้ผมจะได้หรือเปล่า คือต้องบอกก่อนนะครับว่านี่เป็นของตกแต่งที่ผมชอบนะ มันค่อนข้างที่จะเท่มาก ถ้าเกิดได้ก็จะดี ซึ่งภารกิจเนี่ยก็ให้จัดการกับเจ้าบัฟนูบบอสหนึ่งตัว แล้วก็จัดการกับเจ้าคาร์บอยบอสหนึ่งตัว เปิดไข่ให้ได้ระดับ Legend เก้าสิบหก ตัว เอาจริงๆผมว่ามันก็อาจจะไม่ได้ยากนะ และก็มีอีกอันฮะแจกอยู่ด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับมงกุฎถูกไหมเหลือ หนึ่งพัน อันอย่างนั้นเหรอน่าสนใจมากๆ โอเค แต่ก่อนอื่นฮะ มาดูซิว่าเจ้า map นี้เล่นยังไง แต่ก็น่าจะฝึกฝนความแข็งแกร่ง แล้วก็ไปต่อยกับคนอื่นตามคอนเซปต์ map เลยถูกไหมเริ่มจากเรานั้นทำการฝึกฝนฮะ ซึ่งเราสามารถที่จะคลิกได้แบบรัวๆแบบนี้เลยเหรอ นั่นก็หมายความว่า auto click ใช้ได้สินะ auto click พร้อมลองกดใช้และ oh my god เจ้า map นี้สามารถที่จะใช้ auto click ได้ครับ ภารกิจแรกของผมก็คือ ต่อยให้ครบ หนึ่งร้อย ครั้งเพื่อพลัง หนึ่งร้อย นั่นเอง ก็คือตอนนี้เนี่ยผมสามารถที่จะฝึกด้วยนวมนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมใส่นวมแบบเริ่มต้นอยู่ ต่อยหนึ่งครั้งได้พลัง หนึ่ง ครั้งฮะ ด้านบนตรงนี้ผมมีพลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า แล้วก็ถ้วยรางวัลศูนย์เพชรศูนย์เพราะว่าเพิ่งจะมาเล่นนั่นเอง ภารกิจแรกคือให้จัดการกับเจ้า noob ฮะระดับ easy ถ้าเกิดเราชนะเขาได้เราจะได้หนึ่งถ้วยรางวัล ซึ่งก็แน่นอนฮะว่าผมชนะได้อยู่แล้ว โอ้ ดูเหมือนว่าการสู้เนี่ยจะสามารถใช้ auto click ได้ด้วยนะ เรียกว่าแจ๋วเลย แต่ว่าเจ้า map นี้มี game pass auto click ฟรีด้วยนะ มี auto fight ซึ่งสามารถที่จะเลือกสู้กับเจ้า noob ได้ แบบนี้ก็สบายเลยครับ และเมื่อเรามีพลังหมัดมากพอนะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนถุงมือได้ที่ตรงนี้เลย นี่คือร้านค้าถูกไหมแล้วเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนถุงมือได้ การที่เราเปลี่ยนถุงมือนั้นจะทำให้เรานั้นฝึกแล้วได้พลังมากขึ้นถูกไหมเริ่มจากถุงมือไม้เหรอ บวกสามโอเค ซื้อมาซึ่ง โอ้ พลังผมไม่หายไปครับ มันเป็นแค่เงื่อนไขทางผ่านเท่านั้น ก็คือสมมติว่าคุณมีพลังครบ พันห้าร้อย เนี่ย คุณก็สามารถที่จะเปลี่ยนถุงมือได้ฟรีเลย แบบนี้เนี่ยถือว่าดีเลย โอเค แล้วก็ลองฝึกดูครับ ซึ่งพอเราเปลี่ยนถุงมือใหม่เนี่ย พลังของเราก็จะเพิ่มขึ้น โอเค มาจัดการเจ้า noob ต่อฮะ แล้วเมื่อเราได้ถ้วยรางวัลจากการต่อสู้นะครับ เราก็สามารถที่จะมาเปิดไข่ฟรีฟองแรกได้จากตรงนี้เลยราคาฟองละ ห้า win ลองเปิดมาก่อนเลย หนึ่ง ฟองดูซิว่าเราจะได้ตัวอะไร ออกมาเป็นน้องหมาระดับ common อย่าบอกนะว่ากากที่สุดนั่นเอง โอเค มาดูซิว่าน้องหมาบวกอะไรให้เรา น้องหมาจะทำการบวก damage ต่อการ trap หรือว่าการคลิกหนึ่งครั้งเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอ่อลองกด equip มาแล้วก็ฝึกดูฮะ ผมก็ได้ทีละ สาม power อยู่ดีนะเนี่ย มันไม่ได้เพิ่มในเรื่องของการฝึกเหรอ มันเพิ่ม damage เหรอ ภารกิจถัดไปของผมฮะให้จัดการเจ้าตัวนี้ทั้งหมด สาม ครั้งอย่างนั้นเหรอ เขามีพลัง พัน ผมมี พันสี่ร้อย ก็น่าจะไหวอยู่ถูกไหมมาลองดู โอ้ไหวอยู่ฮะ โอเค งั้นก็เปิด auto fight ตรงนี้เลย เอาล่ะ ตอนนี้พลัง พันเจ็ดร้อย ฮะ สามารถที่จะเปลี่ยนถุงมือมากลายเป็นถุงมือ iron หรือว่าถุงมือเหล็กได้ บวกพลัง สิบเอ็ด เลยทีเดียว โอเค กดใช้งานมาฮะ แล้วก็ลองต่อยดู ได้ครั้งละ สิบเอ็ด เหรอ อืม ก็ ก็แลดูจะไม่เยอะเลยนะ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าวิธีการเล่นเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรจาก map ที่ฝึกฝนเพื่อเอาชนะคนอื่นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะหยุดวิธีการเล่นสายฟรีไว้ที่ตรงนี้เลย แล้วก็ขออนุญาตเปิดร้านค้ามาก่อนเลย Summer Egg Exclusive อย่างนั้นเหรอ อืม ราคาฟองละ สองร้อยเก้าสิบเก้า Robux ถ้าถามผมว่ามันคุ้มไหม ดูจากตัวเลขที่คูณพลังขึ้นมานะครับ ผมว่าอาจจะยังไม่คุ้มนะครับ มันอาจจะหักหลังผมได้แบบง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นผมจะข้ามการซื้อสัตว์เลี้ยงเทพทรูของเจ้า map นี้ไปก่อนฮะ เราจะข้ามมาที่อืมนี่เลย บวก สอง สัตว์เลี้ยงราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า Robux คือต้องบอกก่อนนะครับว่าสัตว์เลี้ยงเจ้า map นี้น่าจะมีประโยชน์แน่ๆฮะ เพราะว่ายิ่งมีสัตว์เลี้ยงเยอะก็จะยิ่งฝึกได้เยอะขึ้นถูกไหมโอเคฮะ เริ่มที่บวก สอง สัตว์เลี้ยงก่อนเลย สามร้อย Robux จัดมาเลยครับ และก็นี่ฮะ บวกอีก สาม ตัวก็จะกลายเป็น ห้า ตัวถูกไหม สี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะเติม Robux ราคาถูกแถมยังส่งไวทันใจภายใน หนึ่งถึงสามสิบ นาทีเนี่ย ก็สามารถที่search Facebook JBTopup หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ทางร้านมีบริการเติม Robux ที่ผมนั้นเติมประจำอยู่แล้ว อย่าลืมที่จะแวะไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ มาอีก ห้าร้อย Robux คือต้องบอกก่อนว่าค่อนข้างแพงใช้ได้เลยนะ มาซื้อมาเลยครับ แต่ว่ามันจำเป็นนะ อืม แล้วก็คูณ สอง win อีก สี่ร้อย Robux ว้าว เดี๋ยวก่อน Robux ผมจะพอหรือเปล่านะในคลิปนี้ คูณ สอง damage อืม อันนี้ราคาถูกมาก ราคา สองร้อย Robux เท่านั้นเอง ซื้อมาก่อนเลยครับ และเจ้า map นี้ก็ดูเหมือนว่าจะมี booster ด้วยเหรอ โอ้โห สามสิบ นาที เจ็ดสิบเก้า Robux ราคา booster ค่อนข้างแอบแรงนะ แต่ก็ต้องซื้อมาเพราะว่ามันจำเป็นมากในการฟาร์มนะครับ แปดสิบ Robux ตีกลมๆไปเลยคูณ สอง win ซื้อมาเรียบร้อยแล้วก็กดใช้งาน โอเค แล้วก็คูณ สอง damage อีก เจ็ดสิบเก้า Robux โอ้โห แพงมาก แต่ก็ต้องซื้อท่านผู้ชม โอเค อืม ดูเหมือนว่าผมจะ OP ขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าผมได้พลังมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ก็คือตอนนี้เนี่ย ผมมีในเรื่องของ damage คูณ สี่ เลยถูกไหม และเดี๋ยวก่อน มีการ rebirth ด้วยเหรอ โอ้ว้าว โอเค มีการ rebirth ด้วย และดูเหมือนว่าเพชรเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้ที่ตรงนี้ถูกไหมนี่คือร้านค้าเพชรฮะ เราสามารถที่จะเอาเพชรเนี่ยมาอัปเกรดได้ในเรื่องของ Win Boost อืม โอเค อันนี้อัปเกรดมา Gem Income เหรอ ก็คือได้เพชรมากขึ้น เอ่อ ผมว่าอันนี้จำเป็น แต่ผมอยากได้ในเรื่องของ win แบบเยอะๆนะ โอเค เพราะฉะนั้นก็อัปเกรด win มาเลย เอาล่ะ ตอนนี้ผมมีพลัง หมื่น ครับ ได้เวลาที่ผมนั้นจะจัดการตัวถัดไปแล้ว ตัวนี้ต้องการพลัง หมื่น เหรอ โอเค ได้ถ้วยรางวัล ยี่สิบห้า ถ้วย แต่ว่าผมนั้นมี game pass คูณ สอง แล้วก็ booster คูณ สอง เพราะฉะนั้นจะได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยเหรอ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถ้วยรางวัลค่อนข้างเยอะครับ เพราะว่าไข่สายฟรีฟองที่ สอง ของดินแดนนี้ฟองละ ห้าสิบ เท่านั้นเอง โอเค ลองเปิดมาก่อนเลยหนึ่งฟองดูซิว่าเราจะได้ตัวอะไร ออกมาเป็นน้องแมวเหรอ ไอ้ยาทำไมเกลือจังเลยในคลิปนี้ ผมรู้สึกเกลือมากๆ ออกมาเป็น ว้าว ระดับ legend ตัวแรกโผล่มาแล้วครับ โอกาสออก ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และภารกิจตรงนี้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมต้องเปิดให้ได้อีก เก้าสิบห้า ตัวให้ยามันช่างเป็นภารกิจที่ยากมากเลยนะ และเจ้าตัวลูกเจี๊ยบตัวนี้ฮะ เพิ่มในเรื่องของ damage สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ผมรู้สึกว่าโชคดีมากเลยนะที่ไม่ซื้อสัตว์เลี้ยงเทพทรูมาตอนนี้มีพลัง สามหมื่น สามารถใช้อะไรได้บ้าง ดู เดี๋ยวก่อน ถุงมือ Emerald เหรอ บวก สองร้อยหกสิบห้า กดใช้งานมาเลยครับ แต่เดี๋ยวก่อน มีถุงมือแบบ OP ด้วยเหรอ เก้าสิบเก้า Robux เองอะคือถ้าเกิดผมซื้อดินแดนนี้ ดินแดนถัดไปจะมีหรือเปล่า มันน่าจะมีแหละ แต่ว่าผมต้องซื้อเพิ่มถูกไหม เพราะฉะนั้น เล็กๆน้อยๆก็ต้องซื้อมาหน่อยละกันฮะ เพราะว่ามัน OP มากกว่าถุงมือสายฟรีนะครับ ซื้อมาเลยแล้วก็กดใช้งาน อันนี้คือผมใช้ถุงมือสีทองอยู่นะ ซึ่งมันเท่มาก และตอนนี้พลังผม ห้าหมื่น เอาละได้เวลาที่ผมนั้นจะจัดการกับเจ้าบัฟนูบแล้วฮะ นี่คือบอสของดินแดนแรกเลยก็ว่าได้ โอเค พลัง ห้าหมื่นฮะ ผมสามารถที่จะเอาชนะได้แบบง่ายได้หรือเปล่า โอเค เรียบร้อย ได้พลัง โอ้ เดี๋ยวก่อนได้ถ้วยรางวัลมา เจ็ดร้อย เลยเหรอ โอ้ ซึ่งถือว่าไม่น้อยครับ และภารกิจตรงนี้สำเร็จไปแล้ว ถัดไปคือจัดการกับเจ้าคาร์บอย แต่เดี๋ยวก่อนนะ เหลืออีกแค่ หนึ่งร้อย ชิ้น จะทันไหมเนี่ยในคลิปนี้ น่าจะไม่ทันนะ ตามหลักแล้วเนี่ย แต่เดี๋ยวก่อนเขาแนะนำให้ผมนั้น rebirth เหรอ ถ้าเกิดผม rebirth ผมจะได้พลังคูณ สาม ถูกไหมเอ่อ ถ้าเกิดผม skip ล่ะ skip เท่าไหร่ skip สี่สิบเก้า Robux เอง เราจะไม่ skip แล้วกันนะ ลองเล่นแบบสายฟรีดู โอเค rebirth ไปเลยและพลังหายหมดเกลี้ยงฮะ <laughs> กลับมาเริ่มต้นใหม่แต่ไม่เป็นไรครับ ถุงมือเทพทรูเหล่านั้นยังอยู่ และตอนนี้ผมมีถ้วยรางวัล หนึ่ง พันเจ็ดร้อย เขาบอกว่าผมสามารถที่จะไปดินแดนถัดไปได้เหรอ ต้องใช้ถ้วยรางวัล หนึ่งพัน โอเค ปลดล็อกดูปลดล็อกเรียบร้อย โอเคแล้วยังไงต่อเข้ามาในดินแดนนี้ นี่คือดินแดนที่สอง และดินแดนนี้มี dungeon ซึ่งจะเปิดในอีก แปด นาที น่าสนใจมากฮะโอ้และนี่ฮะเขามีข้อเสนอสุดพิเศษมาอีกแล้ว ราคา สี่ร้อย Robux นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าไม่คุ้มแน่นอน โอเค เพราะฉะนั้นผมจะเปิดแต่สัตว์เลี้ยงสายฟรีอย่างเดียวนะครับ และเดี๋ยวก่อนจัดการกับเจ้าคาร์บอย แสดงว่าคาวบอยอยู่นี่เหรอ ภารกิจของ Limited อยู่ตรงนี้คาวบอยบอส โอ้แต่เดี๋ยวก่อนเหลือแค่ เหลืออีกแค่ไม่กี่อันท่านผู้ชมฮะ เหลือแค่ แปดสิบ เท่านั้น โอ้โห ตามหลักแล้วผมไม่น่าจะได้นะ น่าจะอดซะก่อนในคลิปนี้ แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ขอเปิดไข่สายฟรีก่อน ฟองละ สองพันห้าร้อย เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ ผมขออนุญาตเปลี่ยนถุงมือก่อน ถุงมือสาย โอ้โอเดี๋ยว ถุงมือสายเทพทรูของที่นี่ฮะ ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า Robux แพงจังเลยอ่ะ ไหนลองเล่นถุงมือสายฟรีดูสิ สามแสนห้าหมื่น ปลดล็อกมาเรียบร้อยและ โอ้ พลังขึ้นแบบรัวๆครับโอ้ เดี๋ยวก่อน นี่คืออะไรเนี่ย นี่คือเครื่อง craft เหรอ ตู้ craft ซึ่งต้องการในเรื่องของน็อต เอ่อ ซึ่งผมมีหมดเลยนะ แต่ว่าต้องใช้เพชรด้วย เราจะได้ในเรื่องของไอเทมเหรอ น่าสนใจนะ ไอเทมเพิ่ม damage ลองกด craft ดูฮะ ได้ระดับ common เพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้อยไปหน่อยไหม คือผมอยากได้สักเก้าสิบหรือไม่ก็ห้าสิบอะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> ซึ่งตอนนี้อุปกรณ์ผมหมดแล้วนะ ต้องไปหาอุปกรณ์ใหม่ และนี่คือไอเทมของผมถูกไหมเอ่อกดใช้ โอ้ สามารถกดใช้ซ้ำได้ด้วย น่าสนใจ แต่ผมก็อดใจไม่ไหวนะครับ ที่จะซื้อถุงมือเทพทรูท่านผู้ชมราคา สามร้อย Robux ผมคิดว่าดินแดนถัดไปเนี่ย น่าจะสักเอ่อสี่เก้าเก้า หรือไม่ก็ ห้าเก้าเก้า นะ สองร้อยเก้าสิบเก้า Robux ซื้อมาเลย แล้วก็กดใช้งานแต่ดูเหมือนว่าคู่ชกของผมที่นี่พลังเขาจะน้อยมากเลยนะ คนนี้ต้องการ หกหมื่นสองพัน เอ่อ อันนี้ต้องการ สามแสน มิสเตอร์คาร์บอย ทำไม สามแสน เอง ทำไม ทำไมมันน้อย <laughs> ทำไมมันน้อยจังเลยอ่ะ ผมนึกว่ามันจะเยอะกว่านี้นะเนี่ย โอเค แล้วก็อันนี้หนึ่งล้านห้าแสน เดี๋ยวแปลกๆ <laughs> Evil Cowboy มาไหนลองดูซิ ผมก็ชนะอยู่ดีถูกไหม แต่ว่าอาจจะชนะยากนิดหนึ่ง แต่ว่าได้ win เยอะหรือไม่ มาดูกัน โอ้ ตอนนี้ผมมี win เก้าหมื่นเหรอ win เก้าหมื่นเลยเหรอเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวก่อนเยอะมาก โอเค มาลองเปิดไข่สายฟรีดูครับ มา เปิดมาเลยหนึ่งฟองแรกดูซิว่าจะได้ตัวอะไร <laughs> ระดับ common <laughs> โอเค ไม่เป็นไรครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะ เขาแนะนำให้ผม rebirth อีกแล้วครับ โอเค ผมได้แมวมาเหรอ บวกพลังเท่าไหร่ พลัง สี่ร้อยยี่สิบห้า damage โอ้ ค่อนข้างเยอะครับ แต่ว่าผมจะ rebirth เลยแล้วกันนะ การ rebirth เนี่ย ถ้วยรางวัลเราไม่หายนะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็แนะนำให้ rebirth ไปเลยแล้วกัน และผมเผลอแป๊บเดียวท่านผู้ชมฮะ ผมมีพลัง เจ็ด ล้าน สามารถที่จะจัดการกับเจ้าบอสคาวบอย noob ได้ ซึ่งถ้าเกิดเราสามารถจัดการบอสได้นะครับ เราก็จะได้ในเรื่องของของ craft แล้วกันนะ ขอเรียกว่าชิ้นส่วนในการ craft แล้วกัน เขามีพลังเท่าไหร่สี่ล้านเหรอ easy ผมมีพลัง สิบ ล้าน <laughs> เรียกได้ว่าห่างชั้น จัดการได้อย่างง่ายดายครับ แล้วก็ผมมาลอง craft ใหม่ได้ไหมโอ้ craft ใหม่ได้ด้วย ผมขอสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วเหรอ โอเคได้อีกรอบหนึ่ง no ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลย โอเค ใส่ item ฮะ ใส่ใส่ <laughs> ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่อันเลย โอเค ลองต่ออีกรอบได้ไหม เราจะได้ของรางวัลเหมือนเดิมปะ อืม ดูเหมือนว่าจะไม่ โอ้เขามีบอกท่านผู้ชมฮะ จะมีในเรื่องของของรางวัลมาทุกๆหกชั่วโมง โอ้โห รอนานมาก ผมจะไปดินแดนถัดไปเลยแล้วกันฮะท่านผู้ชม ใช้ในเรื่องของ win ฮะ ปลดล็อกอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น ก็ปลดล็อกได้อย่างง่ายดาย มาดินแดนถัดไปก็ต้องมี โอ้ Rainbow Machine แต่ว่าจะต้องทำให้สัตว์เลี้ยงกลายมาเป็นระดับ golden ก่อนนะครับ โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ ตู้รวมเหรอ ซึ่งสามารถที่จะรวม common เป็น rare เป็น mythic เป็น legend ได้ โอ้ เอาของที่เกลือมารวมได้ท่านผู้ชมฮะ โอเค รวมมาเลย กลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย เฮ้ย ระบบนี้เจ๋ง ชอบมาก โอเค กดใช้งานมาเลย และมาดินแดนใหม่ แวะไปดูถุงมือใหม่ก่อนเลยครับ <laughs> ผมว่าแพงแน่ เฮ้ย สามเก้าเก้า เท่ากันเลย เอ๊ะ แต่อันนู้น สองเก้าเก้า นี่ อืม แต่ว่า Robux ผมนั้นหมดเรียบร้อยครับ <laughs> เติมมา สองพันสองร้อย Robux ไม่พอสำหรับเจ้า map นี้ฮะ ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดอยากจะเทพทรูเจ้า map นี้ต้องเตรียมมามากกว่า สองพันสองร้อย Robux นะครับ ตอนนี้ผมเปิดได้สัตว์เลี้ยงของดินแดนนี้มาเยอะมากแล้วก็ซ้ำเยอะมากฮะ เพราะฉะนั้นผมจะมาทำให้สัตว์เลี้ยงที่ซ้ำกันนะครับ ให้กลายมาเป็นระดับ golden ที่ดินแดนแรกตรงนี้เลย โอ้ เดี๋ยวก่อน มันต้องใช้เพชรเหรอสามสิบ เม็ดสำหรับการันตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค เดี๋ยวมาดูกันฮะว่าจากเพิ่มพลัง เก้าร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จะกลายเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ กดไปเลยฮะ ซึ่ง confirm แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห แต่ว่ามันใช้เพชรเยอะมากเลยนะ เพชรมันค่อนข้างที่จะหายากนิดหนึ่งฮะ กลายเป็น หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ก็คือคูณสองขึ้นมาถูกไหมอู้ ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ เอาล่ะ มาดูกันซิว่าผมจัดการใครได้บ้าง ตัวนี้ต้องการพลัง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้าน เพื่อที่จะได้ถ้วยรางวัล สิบแปด ล้านอย่างนั้นเหรอ ซึ่งผมมีคูณสี่ win อยู่ โอ้โห มันจะได้เท่าไหร่เนี่ย น่าจะได้แบบห้า โอ้ หนึ่งร้อย ล้านเลยเหรออุ๊ยเดี๋ยวนะ ได้เยอะอยู่นะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมมี win หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่เดี๋ยวก่อน บอสตัวถัดไปฮะ บอส ที เอ็น ที ต้องมีพลัง สี่ร้อยสามสิบสี่ โอเค ผมว่าอันนี้เนี่ยไม่ยากนะ และตอนนี้ฮะผมมีพลัง ห้าร้อย ล้าน โอเคท่านผู้ชมมันไวมากๆ เอาละจัดการกับเจ้าบอสดินแดนนี้ได้แล้วถูกไหม แน่นอนครับว่าได้ แล้วก็เรียบร้อยครับ ดินแดนถัดไปผมจะต้องมีในเรื่องของถ้วยรางวัล หนึ่ง billion นะครับในการที่จะไป ซึ่งก็ไม่น่ายากนะ โอเค ปลดล็อกดินแดนถัดไปครับ หนึ่ง billion ปลดล็อกเรียบร้อย มาดูซิว่าดินแดนนี้คือดินแดนอะไร ดินแดนนี้ เอ่อ มี dungeon ด้วยเหรอ แล้วก็มี Power Core คืออะไรอ่ะ มันคือ boost เหรอ เอ่อ ต้องใช้เพชรในการ boost ซะด้วย <laughs> ใช้เพชรในการ boost ด้วยนะประเด็น เอ่อ Squid Noob อืม Fishman ซี อี โอ แล้วก็อันนี้ Shark Boss เดี๋ยวก่อน เออคือตอนนี้เนี่ย ไอ้เจ้าวันนี้เนี่ยผมไม่ได้แล้ว แต่อันนี้เนี่ยมีลุ้นนะ ต้องจัดการกับเจ้าบอสเยติ บอสเยติอยู่ดินแดนไหน อย่าบอกว่าอยู่ดินแดนถัดไปนะ โอ้โห ดินแดนถัดไปต้องมีถ้วยรางวัลสอง trillion ฮะ มันไม่ยากไปหน่อยละ เอาล่ะ ตอนนี้ผมมีพลัง สี่ billion ครับ กว่าจะมี สี่ billion เนี่ยค่อนข้างที่จะยากมากๆ เอาล่ะ ตอนนี้ผมสามารถที่จะจัดการกับเจ้า Fisherman ได้ครับ มาคนตกปลาได้เวลาที่เรานั้นจะมาต่อยกันแล้วฮะ เขามีพลัง สามจุดเจ็ด billion ผมมี สี่จุดห้า ซึ่งก็ห่างกันเล็กน้อยฮะ และก็ชนะมาอย่างง่ายดายได้ในเรื่องของถ้วยรางวัลมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว แต่ประเด็นก็คือบอสตัวถัดไปฮะ ซี อี โอ เนี่ยต้องการพลัง สิบแปด billion ซึ่งดูจากตรงนี้แล้วพลังผมค่อนข้างที่จะขึ้นช้านะ มันขึ้นแบบหลักหน่วยอะ่ะ มันไม่ได้ขึ้นหลักสิบอะ่ะ แล้วก็ประตูดินแดนถัดไปเนี่ยต้องมีถ้วยรางวัลถึงสอง trillion ถ้วยรางวัลสอง trillion เนี่ยผมว่าไม่ยากฮะ แต่ที่ยากก็คือพลังที่มันขึ้นช้าซะเหลือเกินนะ เพราะว่าผมมีถุงมือที่มันบวกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมใช้ถุงมืออันแรกอยู่ ถุงมืออันที่สองเนี่ยต้องมีพลัง เจ็ดจุดห้า billion แต่ผมคิดว่าถุงมือ OP เนี่ยมัน OP สมชื่อฮะ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux ซึ่งผมอยากที่จะซื้อมาก ๆ แต่ Robux ในคลิปนี้ไม่พอฮะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมาต่อใน อี พี สอง แล้วกัน ถ้าเกิดอยากดู อี พี สอง ฮะ กดไลค์คลิปนี้เยอะ ๆ ครับ เดี๋ยวใน อี พี สอง จะมาซื้อถุงมือเทพทรูแบบจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมเลยเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ฮะ อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ see you next time.